โอเค สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมา ใบ้ แบบฝึกท้าทายของ บทที่ สิบเอ็ด นะคะ ปริมาตร อ่า นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดขึ้นมาเลย เราดูข้อหนึ่งกันเลยนะคะ ข้อหนึ่ง มีนมบรรจุขวด เก้าสิบ ขวด ขวดละ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร เทนมทั้งหมดใส่เหยือกที่มีความจุเท่ากันได้สามเหยือกเต็มพอดี เหยือกแต่ละใบมีความจุ กี่ลิตร กี่มิลลิลิตร ในโจทย์นะคะ สิ่งที่เขา ถามคือประโยคสุดท้ายนี้ค่ะ เหยือกแต่ละใบมีความจุ กี่ลิตร กี่มิลลิลิตร โอเค เดี๋ยวเราจะมาหาความจุของเหยือก ในสิ่งที่โจทย์กำหนดนะคะ เหยือกเขากำหนดมาให้เท่าไหร่เอ่ย สามเหยือก มีเหยือกอยู่สามเหยือกนะคะ ทีนี้เราจะหาได้ยังไงว่าเหยือกแต่ละเหยือกอะมีความจุกี่ลิตรกี่มิลลิลิตร ก็โดยวิธีการนำนมทั้งหมดที่มีเนี่ย ไปเทใส่เหยือก นมทั้งหมดที่มีมีเท่าไหร่ นมทั้งหมดที่มีมีเก้าสิบขวด แต่ละขวดเนี่ยเท่ากันเลย คือ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ดังนั้นหา นมทั้งหมด เก้าสิบ ขวดเลยว่ามี ปริมาตรกี่มิลลิลิตร ตั้งด้วย เจ็ดสิบห้า คูณ เก้าสิบ ได้เท่ากับเท่าไหร่ คือ ปริมาตรของนมทั้งหมด เท่านี้เลย มีหน่วยเป็นมิลลิลิตร หลังจากนั้น นำ นมทั้งหมด มาแบ่งใส่เหยือกสามเหยือก ก็คือหาร โอ้ เดี๋ยวสักครู่นะลูกสักครู่ โอเคต่อกัน หารด้วยจำนวนเหยือก หารด้วย อ่ะ คุณครูขอโทษที ลืมคำว่าด้วย หาร ด้วย จำนวนเหยือก คือเท่าไหร่คะ ก็คือ สาม เหยือกนั่นเอง หลังจากนั้นคำตอบก็ จะ บอกได้ว่าแต่ละเหยือก มีความจุกี่ลิตร กี่มิลลิลิตรนั่นเอง อ่าโอเค ต่อไปข้อสองนะคะ ข้อสองจะมีสี่ข้อย่อย แต่คุณครูจะยกตัวอย่างวิธีคิดแค่หนึ่งข้อย่อย หลังจากนั้นข้ออื่นก็ทำได้ ถ้าทำข้อหนึ่งได้ ข้ออื่นก็ทำได้เหมือนกันค่ะ อ้าวดูข้อสอง คำสั่งเลือกเครื่องตวงที่กำหนดให้ให้เหมาะสม และบอกวิธีตวงเพื่อให้ได้น้ำตามปริมาตรที่กำหนด หมายความว่าเขากำหนดเครื่องตวงมาสามอย่าง ช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวง ช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวง แต่ละชนิดเนี่ยก็จะตวงได้ปริมาตรไม่เท่ากัน เขาก็ กำหนดมาให้ด้วย เรียบร้อย ดูข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งย่อย เขาต้องการน้ำ ปริมาตร สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิลิตร ทำยังไงล่ะ นักเรียนก็เลือกเลยค่ะ เลือก ช้อนชา ช้อนโต๊ะ หรือช้อนตวง ตวงกี่ครั้งที่จะให้ได้เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิลิตร อันนี้แล้วแต่ความคิดของนักเรียน นักเรียนอาจจะใช้ช้อนโต๊ะก็ได้ ตวง ตวง ตวงไปเรื่อยๆ กี่ครั้ง สิบ ครั้ง ยี่สิบ ครั้ง สามสิบ ครั้ง นักเรียนก็ต้องคูณมาว่ามันได้เท่าไหร่ นักเรียนอาจจะใช้ถ้วยตวงก็ได้ ช้อนชาก็ได้ แต่เพื่อความรวดเร็วเนี่ย เราก็ดูที่ว่า น้ำที่เขาต้องการอ่ะคือเท่าไหร่ สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิลิตร เราก็ควรใช้เครื่องมือตวงที่มีขนาดใหญ่พอ อะไรใกล้เคียง สองร้อยเจ็ดสิบ เครื่องตวงไหน นักเรียนก็ไปดู ถ้วยตวง หนึ่งถ้วยตวงได้ สองร้อยห้าสิบ เราก็ใช้ เราก็เขียนลงมาก่อนเลย เราเลือกใช้ ถ้วย ตวง เราเลือกใช้ถ้วยตวง ตวงไปกี่ครั้ง เราก็บอกจำนวนครั้งไปค่ะ สมมุติว่า ถ้วยตวงมันเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ ถูกไหมคะ จะสองครั้งมันก็เท่ากับ ห้าร้อย มันก็เกินไป มันก็ไม่ได้ ดังนั้นก็ควรจะใช้แค่หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งเท่ากับ ตวงมาแล้วได้เท่าไหร่ เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ยังขาดอยู่อีกเท่าไหร่คะ อ่ะ ยังขาดอยู่อีกเท่าไหร่ ยังขาดอยู่อีก ยี่สิบ ถูกไหม ขาดอีก ยี่สิบ ดังนั้นเราจะใช้เครื่องมืออะไรต่อ หนูก็เว้นวรรคนิดนึง ใช้ หนูใช้อะไร หนูเลือกมาเลย หนูจะใช้ มากกว่าสองครั้งก็ได้ หนูจะใช้มากกว่าสามครั้งก็ได้ เช่นในข้อนี้ ข้อหนึ่งนี้ นักเรียนขาดอีก ยี่สิบ มิลลิลิตร นักเรียนอาจจะใช้ช้อนชาก็ได้ ช้อนชาหนึ่งครั้งจะได้ห้ามิลลิลิตร นักเรียนก็ตวงไปกี่ครั้งถึงจะได้ยี่สิบ หรือนักเรียนจะใช้ช้อนโต๊ะก็ได้ ช้อนโต๊ะมันก็จะไม่ต้องบ่อยถูกไหมคะ ไม่ต้องบ่อย อาจจะใช้ช้อนโต๊ะ อ่ะไม่พอ เอากลับไปใช้ช้อนชาอีก ก็อาจจะใช้ทั้งสามอย่างก็ได้ไม่เป็นไร ข้อนี้นะคะ ข้อนี้ ข้อนี้ คำตอบเนี่ย ของนักเรียนแต่ละคน จะมีความ แตกต่างกัน ได้ไม่ผิด อาจจะไม่เหมือนครูเลยก็ได้ ไม่ผิดนะคะ มันอยู่ที่ว่าเราเลือกใช้อะไร บางคนชอบ ชอบตวงแบบน้อยๆ และแต่เป็นสิบสิบครั้งอย่างเงี้ย นักเรียนก็จะต้องคูณสิบคูณอะไรของนักเรียนบวกกันไปเรื่อยๆ จนถึงจะได้ปริมาตรที่เขากำหนดมา อ่า ดังนั้นข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ก็สามารถใช้วิธีเดียวกันได้ โอเคไหมคะ ต่อไปข้อสามค่ะ เอาข้อสามนี่ค่อนข้างจะ ยากเล็กน้อยสำหรับเด็กนะลูกตั้งใจฟังดีๆนะคะ ข้อสามใหญ่ข้อหนึ่งย่อย ข้อสามสั่งว่าให้เติมคำตอบ อ่า ดูข้อย่อยที่หนึ่งค่ะ แม่ใช้เหยือกสี่ใบ แต่ละใบมีความจุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ใส่น้ำใบเตยห้าลิตร ได้เพียงพอหรือไม่ เพราะเหตุใด ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบว่าเพียงพอหรือไม่ เพราะเหตุใดนักเรียนไปดูสถานการณ์ก่อน มีน้ำใบเตยอยู่ห้าลิตร นำมาเทใส่เหยือกสี่เหยือกสี่ใบ แต่ละใบมีความจุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ถามว่ามันพอไหม ดังนั้นเราก็ต้องหาก่อนเลยนะคะ หา หา ความจุ รวม ทั้งหมด ของเหยือก ก็คือหาเลยว่าสี่ใบเนี่ย รวมแล้วอ่ะ มีความจุเท่าไหร่ รวมเลยทั้งสี่ใบ หาได้ด้วยวิธีไหน ก็นำมาคูณกัน เนื่องจากอะไรลูก เนื่องจากเหยือกเนี่ยแต่ละใบมีความจุเท่ากัน ดังนั้นก็หาได้ด้วยการคูณ ทีนี้ พอนักเรียนคูณปุ๊บ นักเรียนก็จะได้ ความจุทั้งสี่ใบนี้ นักเรียนก็นำมาเปรียบเทียบกับน้ำใบเตยได้เลย แต่ แต่อย่าลืมว่าการเปรียบเทียบกันนั้นหน่วยจะต้องเหมือนกัน เหยือกทั้งสี่ใบใส่น้ำมารวมแล้วได้กี่มิลลิลิตร กี่มิลลิลิตร จะเปรียบเทียบว่าเขาใส่น้ำใบเตยได้ถึงห้าลิตรไหม จะต้องเปลี่ยนห้าลิตรด้วย เปลี่ยนห้าลิตรเป็นอะไร เปลี่ยนเป็น มิลลิลิตรนั่นเอง ห้าลิตร เทียบเท่ากับ กี่มิลลิลิตร เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วนักเรียนก็สามารถเปรียบเทียบกันได้ และจะตอบได้ว่าพอ หรือ ไม่พอ เพราะอะไร นี่ไงคำตอบจะอยู่ตรงนี้ เหตุผลจะอยู่ตรงนี้ค่ะ จะอยู่ ตรงนี้ ให้ เปรียบเทียบระหว่าง ความจุทั้งหมดของเหยือกกับน้ำใบเตยห้าลิตร ถึงจะได้ เหตุผลของ คำตอบนี้ โอเคนะคะ อ่าดูข้อสองบ้าง ข้อสอง นมหนึ่งกล่องมีปริมาตรหนึ่งลิตร สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ถ้าต้องการนมสิบสองลิตร ต้องซื้อนมอย่างน้อยกี่กล่อง อย่างน้อยกี่กล่อง ถึงจะถึงสิบสอง ดังนั้นสามารถซื้อเกินได้ไหม ก็อาจจะเกินได้เล็กน้อย เพราะเขาต้องการสิบสองลิตร ถ้าเราหามาแล้วมันเกินสิบสองไป นิดหน่อย ก็ไม่เป็นไร เพราะเขาต้องการสิบสอง เพราะเขาใช้คำว่าอย่างน้อย โอเคไหมคะ ในข้อนี้ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ย เขาจะใช้กระบวนการหารเข้ามาช่วย แต่เนื่องจากนักเรียนเป็นเด็กอ่ะ ใช้กระบวนการหารก็จะออกจะยากๆนิดนึงนะ อ่ะ ถ้าไม่ใช่การหารใช้วิธีไหน ใช้วิธีบวกเพิ่ม บวกเพิ่มไปเรื่อยๆ จนถึงสิบสองลิตร มันก็จะเสียเวลานิดหน่อย ดังนั้นอาจจะเอาการคาดคะเนของตัวเลขเข้ามาช่วย หรือสูตรคูณแหละเอาเข้ามาช่วย ความรู้เล็กๆน้อยๆ ช่วย หาว่า บวกไปแล้วกี่ครั้ง มันก็จะ ย่นเวลาของนักเรียนลงไปอีกนิดนึงเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูค่ะ เราจะแก้โจทย์นี้ยังไง นมหนึ่งกล่องมีปริมาตรหนึ่งลิตรสองร้อย ห้าสิบมิลลิลิตร ถ้าต้องการสิบสองลิตร ต้องซื้อนมอย่างน้อยกี่กล่องกี่กล่อง ดังนั้นเราก็เอาปริมาตรบวกกันไปเรื่อยๆ บวกกันไปเรื่อยๆ ทีนี้ ถ้านักเรียนบวกไปเรื่อยๆ นักเรียนจะยุ่งยาก ต่อการคำนวณนิดนึง เพราะว่ามันมีหน่วยสองหน่วย เห็นไหมคะ สองหน่วย ดังนั้นเนี่ย เพื่อง่าย เราก็จะเปลี่ยนหน่วยเลย เปลี่ยนให้เป็นอันเดียวกันทั้งหมดในโจทย์นี้เลย เปลี่ยนนมหนึ่งกล่องมีปริมาตรหนึ่งลิตร เท่ากับสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เราจะเปลี่ยนให้เป็นมิลลิลิตรไปเลย จะได้หนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบ มิลลิลิตร ไม่พอค่ะ เราจะเปลี่ยน สิบสอง ลิตรให้เป็นมิลลิลิตรด้วย จะได้แบบ ดูง่ายขึ้นนะคะ สิบสอง ลิตร เปลี่ยนเป็นมิลลิลิตรจะได้เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิลิตร อ่า แล้วลองดูตัวเลขค่ะ ลองดูตัวเลขตอนนี้ ระหว่างนมหนึ่งกล่อง มี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร กับนม สิบสอง ลิตร หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิลิตร หนึ่งพัน นักเรียนสังเกตตัวเลขไหมคะ หนึ่งพัน กว่าๆ กับ หนึ่งหมื่นสองพัน เราจะบวกเพิ่มไปยังไงดี นักเรียนจะบวกเพิ่มไปทีละกล่องก็ได้ค่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ใช้วิธีบวกเพิ่มก็ได้ แต่คุณครูจะคิดว่าควรใช้วิธีคูณ วิธีคูณไปก่อน แล้วถ้ามันไม่พอค่อยบวกเพิ่ม หรือถ้ามันเกิน หนึ่งหมื่นสองพัน ให้ลดลง อ่ะ ลอง ดูนะ อ่ะ วิธีคูณนำ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คูณจะคูณด้วยตัวเลขอะไรดี คูณตัวเลขง่ายๆก่อนค่ะ เลขที่คูณ ง่ายๆคือเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์เนาะ เริ่มจากอะไรดี เริ่มจากสิบ ยี่สิบ สามสิบ อะไรประมาณนี้ ไม่เยอะ เลขง่ายๆก่อนนะลูก อ่ะ งั้นเราลองเอาตัวเลขนี้ คูณด้วยสิบ เลขง่ายๆ ทำไมคุณครูถึงบอกว่ามันง่าย เห็นไหมลูก คูณด้วยเลขสิบ เลขสิบมีอะไรบ้าง หนึ่งกับศูนย์ ถูกไหมคะ ดังนั้นเอาหนึ่ง วิธีคิดลัดนะ เอาหนึ่งไปคูณกับตัวตั้งทั้งหมด จะได้เลขตัวเดิมถูกไหม หนึ่งไปคูณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จะได้เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต ยังไม่ใส่ลูกน้ำ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตัวเดิม เลขเดิม อ่ะ ทีนี้ ศูนย์ตามท้ายทำยังไงคะ นำมาใส่ได้เลย อย่างนี้ ดังนั้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คูณสิบ จะได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ลองเทียบกันกับความต้องการนมสิลูก ต้องการนม สิบสอง ลิตร หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิลิตร ใกล้เคียงหรือยัง ใกล้เคียงแล้ว ถ้าบังเอิญนักเรียนเจอ แบบนี้ก็สามารถตอบได้เลย เพราะว่าเขาบอกว่าต้องซื้อนมอย่างน้อย กี่กล่อง ดังนั้นข้อนี้ตอบกี่กล่อง นี่เอามาตอบได้เลย เห็นไหมคะ อันนี้วิธีการ ถ้า ในกรณีที่มันเลขมันไม่พอ เราก็บวกเพิ่มเข้าไปหน่อย หรือลดลงมานิดนึงได้ แต่ข้อนี้ ง่ายอยู่นะ บังเอิญ บังเอิญ โอเคนะ อ่ะ ข้อสี่ค่ะ ข้อสี่งงงนิดนึงนะสำหรับนักเรียน อ่ะ ดูลูก ข้อสี่จงเติมคำตอบ มีภาชนะอยู่สามอย่างค่ะ A B C นักเรียนเห็นไหม A จะมีความจุที่สามลิตรห้าร้อยมิลลิลิตร B จะเยอะกว่าเพื่อนเลยเพราะอันใหญ่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยมิลลิลิตร C ความจุเจ็ดลิตร ใครเยอะกว่าเพื่อน B นะคะ เยอะกว่าเพื่อน เพราะว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยมิลลิลิตร เท่ากับ สิบเจ็ดลิตรกว่าๆ ใหญ่กว่าเพื่อนด้วย อ่า ดูคำถามที่หนึ่ง เขาบอกว่าใช้ภาชนะ A ตวงน้ำจนเต็ม แล้วเทใส่ภาชนะ B กี่ครั้ง จึงจะได้น้ำเต็มภาชนะ B พอดี คล้ายๆข้อเมื่อกี้ คล้ายๆ ใช้วิธีการบวกไปเรื่อยๆ ข้อนี้ไม่น่าจะต้องถึงกับใช้การคูณ คุณครูคิดว่าเนื่องจากว่าเลขเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียง อ่ะ วิธีการค่ะย้อนกลับไปดู A ใช้ A ตวงน้ำเทใส่ B กี่ครั้งถึงจะเต็มภาชนะ B ถูกไหม ดังนั้นเราไปดูว่า A มีความจุเท่าไหร่ A มีความจุ สามลิตรห้าร้อยมิลลิลิตร แต่ B มีความจุ สิบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยมิลลิลิตร นักเรียนสังเกตดูหน่วย เพื่อให้ง่ายค่ะ เพื่อให้ง่าย เปลี่ยน เปลี่ยนความจุ A ให้เป็นหน่วยเดียวกันทั้งหมดเลย จะได้ สามพันห้าร้อย มิลลิลิตร เรารู้แล้วว่า A อ่ะ ตักน้ำได้ สามพันห้าร้อย มิลลิลิตร แล้วเอาไปเทใส่ B เทไปกี่ครั้งถึงจะได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย มิลลิลิตร ให้นักเรียนใช้วิธีการบวกเหมือนที่ครูบอก เดี๋ยวครูทดไปไหนดี เอาตรงนี้แล้วกันนะ สามพัน บวก อ่ะ สามห้า อ่ะ บวก ได้เท่าไหร่ หนึ่ง สอง ศูนย์ ทดหนึ่งเป็น เจ็ดพัน อันนี้กี่ครั้งคะ อันนี้ครั้งที่หนึ่ง เห็นไหม อันนี้ครั้งที่สอง เทครั้งที่สองนะ อ้าว บวกไปครั้งที่สาม สามพันห้าร้อย ได้ ศูนย์ ศูนย์ ห้า สิบ เห็นไหม นักเรียนก็บวกครั้งที่สี่ บวกครั้งที่ห้า บวกเท่า จนกว่าจะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย มิลลิลิตร นักเรียนก็ได้คำตอบพอดี โอเคไหม อ่า ต่อไปข้อสองค่ะ ใช้ภาชนะ A และภาชนะ C ตวงน้ำจนเต็มใส่ภาชนะ B ภา อ๋อ โอเค เอาใหม่ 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 ครูอ่านเว้นวรรคผิด เดี๋ยวนักเรียนงง ข้อสอง ใช้ภาชนะ A และภาชนะ C ตวงน้ำจนเต็ม เทใส่ภาชนะ B ภาชนะละกี่ครั้ง จึงจะเต็มภาชนะ B พอดี อ๋อ หมายความว่าเอา A เนี่ยไปตวงน้ำให้เต็ม แล้วเทใส่ B เอา C ไปตวงน้ำให้เต็ม แล้วเทใส่ B ทั้ง A ทั้ง C เนี่ยจะต้องใช้กี่ครั้ง ถึงจะเต็ม B พอดี คล้ายกันกับข้อหนึ่ง เพียงแต่ว่าเรามี C เข้ามาเกี่ยว เมื่อกี้ก่อนที่เราจะตวง A เราเปลี่ยนถูกไหม เราเปลี่ยนความจุของ A ให้เป็นมิลลิลิตรให้หมด ดังนั้นนักเรียนดู C C มีหน่วยเป็นลิตรเหมือนกันเห็นไหมคะ แต่ B เป็นมิลลิลิตร ดังนั้นเราก็ควรจะเปลี่ยน C ด้วย C เจ็ด ลิตร เปลี่ยนเป็นมิลลิลิตรจะได้ เจ็ดพัน มิลลิลิตร แบบนี้ โอเค เมื่อทั้งสามตัวมีหน่วยเดียวกันละ เราก็เริ่มตวงได้เลย เราเริ่มตวงอันแรกก่อน ตวง A ก่อน อ่ะ ทำยังไงตวง A ตวง A หนึ่งครั้ง นะคะ ตวง A หนึ่งครั้ง B จะเหลือความจุเท่าไหร่ แล้วเราค่อยไปตวง C ทำแบบนี้ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นตวง A หนึ่งครั้ง เอาไปเทใส่ B B จะเหลือความจุที่ต้องเทอีกเท่าไหร่ ใช้กระบวนการลบ B หนึ่งพัน โอ้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ตวง A เข้าไปหนึ่งครั้ง ก็เอา A ไปลบ เพราะเราเทไปแล้ว จะเหลือเท่าไหร่ เอา ศูนย์ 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 สี่ หนึ่ง อ่ะ อันนี้ภาชนะ B ที่เหลืออยู่นะ ที่เหลืออยู่ตอนนี้นะ ทีนี้ลองเอา C มาตวงและเทใส่บ้าง เอา C เข้ามาตวงให้เต็ม เทใส่ไปหนึ่งครั้ง เท่าไหร่เอ่ย เต็ม C ก็คือ เจ็ดพัน เหลือเท่าไหร่ ลบกัน อ่า ศูนย์ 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 สิบสี่ ลบเจ็ด เหลือ เจ็ด อ่ะ ดังนั้นตวงครั้งต่อไปจะใช้ภาชนะไหนตวงถึงจะพอดี พอนักเรียนได้คำตอบปุ๊บ นักเรียนก็ตอบเลยค่ะ ใช้ภาชนะ A หนึ่งครั้ง เมื่อกี้เราตวงไปหนึ่งครั้ง เท่าไหร่คะ เท่ากับ สามพันห้าร้อย มิลลิลิตร ใช้ภาชนะ B กี่ครั้ง เท่ากับเท่าไหร่ อ่า มันจะเต็มพอดีของ B เลยนะ โอเคไหม นี่คุณครูใบ้ให้เยอะมากเลย เดี๋ยวอีกนิดเดียวนักเรียนได้คำตอบแล้ว อ่า ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายข้อห้า หาคำตอบ แม่ทำน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพ ใช้น้ำส้มสองกล่อง น้ำแอปเปิ้ลหนึ่งกล่อง จากด้านบนนะ ถ้าแม่ต้องการทำน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพห้าลิตร แม่ต้องซื้อน้ำส้มและน้ำแอปเปิ้ลอย่างละกี่กล่อง นักเรียนต้องแยก แยกให้ออกนะคะว่าสูตรผลน้ำทำน้ำผลไม้ของแม่เนี่ย สูตรนะ ใช้น้ำส้มสองกล่อง กับน้ำแอปเปิ้ลหนึ่งกล่อง นี่คือสูตรของแม่เขา ทีนี้ในโจทย์อะแม่ต้องการทำน้ำผลไม้เนี่ยห้าลิตรพอดี แม่เขาจะต้องซื้อน้ำส้มกับน้ำแอปเปิ้ลอย่างละกี่กล่อง ดังนั้นขั้นตอนที่หนึ่ง หาสูตรก่อนเลยค่ะ หาสูตรแม่เลย ว่าน้ำผลไม้เขาเนี่ยหนึ่ง หนึ่งสูตรของเขาเนี่ยใช้เท่าไหร่ อ่ะ จากข้อกำหนดแม่ใช้น้ำส้ม อันนี้สูตรเขานะ ส้ม หนึ่งกล่องมีปริมาตรเท่าไหร่ แปดร้อยห้าสิบ แต่แม่บอกว่าแม่ใช้สองกล่องนะ สูตรน้ำผลไม้ของแม่ ขอโทษนะลูก ลูกไม่สวย แปดร้อยห้าสิบ อ่ะ เดี๋ยวครูเขียนผิดขอลบหน่อย เดี๋ยวดูไม่รู้เรื่อง แปดร้อยห้าสิบ และใช้แอปเปิลด้วย อ่า แอปเปิลด้วย แอปเปิลเนี่ยไม่เท่าเพื่อนเลย มีแปดร้อยมิลลิลิตรเท่านั้นเอง อันนี้คือหนึ่งสูตร สูตรน้ำผลไม้ของแม่ หนึ่งสูตรเนี่ย ผสมสามกล่องเนี้ย ก็คือน้ำส้มสอง แอปเปิลหนึ่ง สูตรนี้ได้ปริมาตรเท่าไหร่ นักเรียนก็เอามารวมกัน ปริมาตรรวม ก็เอาแปดร้อยห้าสิบ บวกแปดร้อยห้าสิบ บวกแปดร้อย โอเคไหมคะ จะได้ปริมาตรมาอยู่จำนวนหนึ่ง มิลลิลิตร อ่า อันนี้คือได้น้ำผลไม้หนึ่งรอบแล้วนะ หนึ่งครั้งแล้วนะ ย้อนกลับไปดูสิ่งที่แม่ต้องการสักหน่อย แม่ต้องการน้ำผลไม้ ห้าลิตรพอดี แต่ตอนนี้หนึ่งสูตรเราอะได้กี่มิลลิลิตร เราไปดูแม่ต้องการห้าลิตร ดังนั้นควรจะเปลี่ยน เปลี่ยนน้ำผลไม้ของแม่ด้วย เปลี่ยนน้ำผลไม้ของแม่ให้เป็นมิลลิลิตร จะได้เท่ากับ ห้าพัน มิลลิลิตร หนึ่งสูตรเท่ากับกี่มิลลิลิตร เนี่ย หนึ่งครั้งของน้ำผลไม้ หลังจากนั้น เราก็ไปดูว่าถ้าเราต้องการถึง ห้าพัน มิลลิลิตรเนี่ย ห้าลิตร หรือ ห้าพัน มิลลิลิตรเนี่ย จะต้องผสมน้ำผลไม้กี่ครั้ง อันนี้ครั้งที่หนึ่งนะ ครั้งที่หนึ่งคือส้มใช้สองกับแอปเปิลหนึ่ง จะต้องผสมกี่ครั้ง อุ๊ย อ่ะ โทษที โทษที เรียนครูลบแป๊บนึง โอเค จะต้องผสมกี่ครั้ง ก็เอาไป ครั้งที่หนึ่งก็เอาไปลบ เอาไปลบกับ ห้าพัน จะเหลือเท่าไหร่ จะเหลือกี่พันมิลลิลิตร จะเหลือกี่พันมิลลิลิตร ก็คือครั้งที่สอง ผสมครั้งที่สอง ผสมครั้งที่สอง นี่ จะเท่ากับที่เหลือครั้งที่หนึ่งมาจากครั้งที่หนึ่งหรือเปล่า ถ้าผสมครั้งที่สองแล้วรวมแล้วสองครั้งได้ ห้าพัน มิลลิลิตรพอดี นักเรียนจะได้คำตอบเลยว่าครั้งที่สองเราจะได้อีกกี่ กี่กล่อง เพราะแต่ละครั้งใช้ส้มหนึ่งถูกไหม ส้มสองกับแอปเปิ้ลหนึ่ง ดังนั้นแม่ก็ต้องไปซื้อน้ำส้มรวมแล้วกี่กล่อง ครั้งแรก หนึ่ง สอง ครั้งที่ รวมเป็นสาม สี่ แอปเปิ้ลอย่างละกี่กล่อง ครั้งแรกไปกี่กล่อง ครั้งแรกไปหนึ่งกล่อง แล้วครั้งที่สองก็อีกหนึ่งกล่อง นักเรียนก็จะได้คำตอบแล้ว อันนี้คุณครูใบ้เยอะมากเลย นักเรียนสามารถเขียนวิธีคิดยังไงก็ได้นะคะ ให้ได้ คำตอบออกมา อาจจะวาดรูปเหมือนครูหรือจะเขียนบรรยายก็ได้แล้วแต่ถนัด ยังไงก็ได้ค่ะ นี่ครูใบ้ให้เยอะแล้วนะ โอเคไหม อ่ะโอเค ทำแบบฝึกหัดส่งได้ค่ะ